วันนี้ฝนตกหนักจังเลยนะเนี่ยนะ
อืม เอ๊ะ มีอุบัติเหตุเหรอ อืมให้ตายเถอะในอากาศอย่างนี้เนี่ยนะ
นี่คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ
เอ๊ะต้องเป็นแน่เลยหัวฟุบกับพวงมาลัยแบบเนี้ย
ฮะ
เอ๊ะ ดูท่าทางอาการจะไม่ค่อยดีนะนี่ติดต่อไปที่ศูนย์ให้ส่งรถพยาบาลมาด่วนเลยแล้วเข้า
ครับ
นี่คุณเป็นยังไงบ้างครับไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าครับคุณ อืม อืม เอ๊ะในกระเป๋านั่นมีอะไรหรือเปล่าครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ มันคือ
ขอตรวจค้นหน่อยครับ ฮะนี่มัน อะไรกันเนี่ย
ครับพวกเราอยู่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับ ดูเหมือนว่าคนขับจะอาการไม่ค่อยดีนะครับคือว่าฮะ
อย่าอย่า อย่า อย่าอย่าเข้ามาอย่า
อย่าขยับนะ นี่นาย อย่า
โอ้โอ้โอ้อืม โอ้ย อืม โอ้ยหัวปวดแต่เช้าเลย
อรุณสวัสดิ์โช
เออเออ ครับ
เมื่อกลางดึกของเมื่อคืนได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ขึ้น บริเวณภูเขานาริสวาขณะนี้กำลังตรวจสอบถึงสาเหตุดังกล่าวอยู่ ต่อไปเรามาดูสภาพการส่งออกของเชอรี่ในช่วงหน้าร้อนกันนะคะ ในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและผลกระทบจากไต้ฝุ่นทำให้ผลผลิตมากขึ้นเป็นสามเท่ากว่าทุกปี คาดว่าพวกเราจะได้ลิ้มลองกันทุกคน
โช
หืม
หยิบนั่นให้พ่อหน่อยสิ
อันนี้เหรอฮะ
อืมใช่
ช่วงนี้อากาศอาจจะแปรปรวนหน่อยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเดินทางค่ะ
เอาละไปกันเถอะ
ครับ
รถคันนั้นน่ะยังก็ถูกกอริลลาถล่มเอาซะเละเลยล่ะ
งั้นเหรอนาริสวะก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้เองไปดูไหมล่ะฮะ
ความคิดไม่เลวนี่นะ
นี่ฟุคามาจิจะไปด้วยกันมา
เอ๊ะฮะ
อยู่นี่เองแหมจริงๆเลย มัวทำอะไรอยู่อะประชุมใกล้จะเริ่มแล้วนะ
เออคือโอ้ยไปเดี๋ยวนี้แหละลืมซะสนิทเลย
เร็วเข้าสิเร็วๆอุ๊ย
เออเอ้ย
เร็วสิ
ดู
อืม
เจ้าฟุคามาจิเนี่ยทำไมต้องอยู่ด้วยกันกับเซงาวะตลอดด้วยนะ
<laughs> แต่ฉันว่าเซงาวะน่ะสนใจประธานนักเรียนมากกว่านะ
อย่างนี้โชว์ก็หมดหวังแล้วนะสิ
ห้องประชุม
ขอโทษที่มาสายนะคะ
อืมเชิญนั่งเชิญนั่ง งั้นมาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นขอฟังรายงานก่อนเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ นี่ก็คือรายงานทั้งหมดของปีนี้ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาร่างทดลองได้หลบหนีออกไป ขอย้ำอีกครั้งว่าการนำยูนิตกลับมาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ชมรมปิงปองได้ของงบประมาณเพิ่ม แต่เมื่อวานนี้ทางโรงเรียนได้สั่งระงับเรื่องและให้เราพิจารณาทบทวนใหม่ แต่ถ้าหากยังเป็นอย่างนี้ทางชมรมก็ไม่สามารถทำกิจกรรมเพิ่มเติมได้
เรื่องนี้ไว้พิจารณากันใหม่ในครั้งหน้าแล้วกันนะ มีใครจะรายงานอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีฉันขอปิดการประชุมแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เอาละ กลับกันได้แล้ว
นี่มิสกิ วันนี้ว่างหรือเปล่าอะ เอ๊ะอืม ไปซื้อของเป็นเพื่อนกับฉันได้มะ
ได้สิ
เฮ้อเฮ้อโอ้ย
แค่นิดเดียวถ้าหากว่าฉันไปถึงจุดนัดพบได้แล้วก็ ฉันก็จะได้ร่างคืน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้นำยูนิตกลับมาและกำจัดร่างทดลองให้ได้
อืมอืมเข้าใจแล้วเอ๊ะไปซื้อของจะกลับบ้านช้าหน่อย อะไรนะ จะให้บอกแม่ให้งั้นเหรอเรื่องแบบนี้พี่ไม่เอาด้วยหรอกนะเอ่อ นี่
ไง
ว้ายเอ่ออืม
กำลังคุยกับใครอยู่เหรอ
ก็มิสกินะสิ
น้องนายนี่เองอะนะ อืม
อะอะไรเหรอ
ต้นฉบับของชมรมยังไงเล่า
อะ อ๋อ
ถ้าไม่ยอมทำให้ล่ะก็ นายต้องถูกตัดงบชมรมแน่จริงๆนะ
รู้แล้วนะ อ่ะอ่ะโช
งั้นฝากด้วยนะ
อืม นี่โชไปกับฉันหน่อยได้ไหมอะฮะ
ได้สิ
เจ้าพวกนั้นมากันแล้วเหรอ มาถึงนี่แล้วฉันไม่ยอมถูกจับแน่ ถ้าจำเป็นจริงๆคงต้องใช้เจ้านี่ ฉันจะต้องกลับไป ถ้าหากว่าฉันกลับคืนร่างเดิมได้ฉันจะกลับไปหาพวกเธอ อะฮะ ถอยนะ อะฮะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยถอยไปก่อน
เกี่ยวกับต้นฉบับเรื่องไซไฟอีกแล้วเหรอ
อื ม อืมไม่รู้จะเขียนอะไรต่อไปดีอะสิ
เดี๋ยวก็คิดออกเองนั่นแหละ
เฮ้ย มันก็เหมือนอย่างทุกทีนั่นแหละอยากให้นายช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สิ ยังไงตอนเนี้ย ผมเองก็ว่างอยู่แล้ว
อ๋อ โชนายไม่มีอะไรที่อยากทำเลยเหรอเนี่ยฮะ
เรื่องที่อยากทำเหรอ
แกคิดว่าแกเป็นใคร คิดแล้วว่าอย่างแกจะชนะร่างสมบูรณ์อย่างฉันได้
หน่อยแน่
เฮ้ยโอ้ โอ้ นั่นอะไรอ่ะ โอ
โอ้โอ้
้
อ๋อ
ครับร่างทดลองพกระเบิดมาด้วย เกรโกไม่ได้รับบาดเจ็บเท่าไหร่ แต่คงใช้เวลาฟื้นตัวสักระยะนะครับ
แล้วยูนิตล่ะ
มันเออกระเด็นไปตามแรงระเบิดครับ
บ้าเอ้ยรีบไปหามาสิ
ครับ
ครับ
เจอแล้วครับ ยูนิตมีการเสียหายบางส่วน แต่ยังพอใช้งานได้ครับ
เอามาให้ฉันดูสิ ฟังนะยูนิตมีทั้งหมดสามชิ้นต้องตามหาที่เหลือกลับมาให้ได้
ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้ยฉันก็ไม่รู้สิแต่ว่าจะดูไปมันน่าจะเป็นเออ ยู เอฟ โอ หรือเปล่านะแต่ว่ามันเล็กจังเลยเนี่ย
ดูมันอันตรายนะคุณเทสโล
อืม
มีแสงแปลกๆออกมาด้วยอ่ะ ที่เกิดระเบิดเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะเจ้านี่ก็ได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไรนะมันไม่เห็นดูเหมือนว่าจะระเบิดเลยนี่ มันก็แค่ลอยมาที่นี่เท่านั้นเองอ่ะ โอ้โอ้ยผิดคาดเลยฮะเบากว่าที่คิดไว้เยอะเลย
วางไว้เถอะ
โอ้โห
บางทีเจ้าของอาจจะหามันอยู่ก็ได้
แม้ถ้าเป็นอย่างนั้นยิ่งทิ้งไปไม่ได้ใหญ่เลยนะฮะโช
คุณเทสึโร่ ทิ้งมันไปเถอะ
อืมอืมฮะ
ผมรู้สึกว่ามันอันตรายยังไงก็ไม่รู้อะเออ
โอ้โอ้ยเอานะเอานะโอ้
เออ ฮะ เออฮะเออ
โอ้เฮ้ย
ดูเหมือนว่า ผมจะไปถูกสวิตช์มันเข้าแล้วอะ
เอออ๋อเฮ้ย โอ้
เดี๋ยวฮะเออ
เอ้ย ฮะ
เออฮะ
โชเป็นไรไปอ่ะ
เจ้านี่มันมีชีวิต ฮะอบอบอบ
เฮ้ย
อ๋อ หายใจ ไม่ออก เหมือนกับมีอะไรบางอย่างเข้ามาในร่างกายของเรา
โช เฮ้ย นี่นี่ โอ้โห นี่
ช่วยด้วย คุณเทสึ
เจ้า
โร่
ฮะ
ช่วยช่วยช่วย
เออ
ผม
เฮ้ย
ด้วย เออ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 
ฮะ เฮ้ยโช ฮะโอ้โอ้ยเฮ้ย หืม อ๋อฮะ
เจ้าหนูแกมาทำอะไรอยู่แถวนี้
นี่พวกนายเป็นใครกันเนี่ย
ถูกเห็นจนได้นะเกรโกร
ช่วยไม่ได้เริ่มกันเลยก็แล้วกัน
อ๋อ เออ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อเออ เฮ้ยเอ้ยตายแน่แล้วฉันเออ เออ เออ
ฮะ
เออ
ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
แกเป็นใคร
อ๋อ
น่าสนุกดิ แกเป็นใครฉันไม่รู้หรอก แต่ถ้ากล้ามาขวางฉันแล้วก็ ฉันจะจัดการแกเอง อ๋อ บ้านะ คิดว่าจะล้มฉันด้วยกำลังเพียงแค่นี้เหรอ เอ่ออ่อนหัดอ่ะ อืม เออ เอาเอาเอาโยเฮ้ยโอ้ย บ้านะ สุดอ่ะ เออ
เจ้าเจ้าเปียกนั่นมันหักแขนเกรโกได้เหรอเนี่ย
กา
โอ้ยเอาไงดีครับเฮ้ยถอนกำลังโดยด่วนเร็วเข้า
ชักไม่ดีแล้ว ควรจะเป็นอย่างนั้น
เร็ว
เออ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 เฮ้ยเออเออ เออ
คุณเทสโร่
เออเออเออ เฮ้ย นายคือ คือโชใช่ไหม
ครับ นี่ผมเป็นคนทำเหรอเนี่ย
ดูเหมือนร่างของมันกำลังสลายไปแล้วแต่ว่าโช นี่นาย ตัวของนายนะมัน
ตัวผมเหรอ ฮะ มือนี่ มันอะไรกันเนี่ย ทำไมร่างกายผม ถึงได้กลายเป็นแบบนี้
โช
มามา มือ ไม่นะ
เออฮะ โอ้ยโชนี่โอ้โห
ฮะ
เออ อ๋อโอ้
นี่มัน อะไรกันเนี่ย